เตรียมน้ำมาดับไฟร้อน รีโมทไหม้ศึกละครหลังข่าวทุบได้ทุบ ผังละครหลังข่าวของสถานียักษ์ใหญ่บอกเลยว่าหนักใจแทนคนดู แม้บางเรื่องเดินทางมาถึงกลางเรื่อง แต่ก็ยิ่งสนุกเข้มข้น และบางเรื่องเตรียมลงจอเสิร์ฟความฟินความสนุกแบบสดใหม่เช่นกัน เริ่มจากล็อตแรกของวันจันทร์อังคารกันก่อน ช่องวัน 31 ส่งผลงาน ต้นร้ายปลายรัก คว้าแดดดีป้องนวัดประชันเคมีใหม่เฟิร์นนพจิรา ด้านวิกหมอชิตกับละครบู๊สุดมัน กล้าผาเหล็ก การพบกันของฮานาลีวิส และบูมกิกก้อง ถัดมาที่วิก3พระราม4 มาตาลดา ละครแนวกุ๊กกิ๊กที่รอคอย การพบกันครั้งแรกของเจมส์จิรายุ และเต้ยจรินพร ไปต่อกันที่โปรแกรมวันพุธและวันพฤหัสบดี ฝากช่องวัน 31 ส่งละคร รักนี้ต้องเจียระไน การกลับมาคู่กันอีกครั้งของฟิล์มธนภัทรและใบเฟิร์นอัญชสา ต่อกันที่วิกหมอชิตกับละครพีเรียดข้ามภพข้ามชาติฤทัยบดี ที่ใช้บริการพระนางดาวรุ่ง โดนัทภัทรพล พิสูจน์รักแท้การณัฐชา ปิดท้ายกับทางวิก3ผลงานความหวังหมู่บ้าน แค้นที่ได้นางเอกคุณภาพแอปทักษะอ่อน ฟาดฟันกับแต้วณฐพร ผลงานชิ้นเยี่ยมของผู้จัดแอนทองประสม แล้วคุณล่ะคะชอบเรื่องไหนและเพราะอะไร คอมเมนต์มาบอกเรากันได้นะคะ